สวัสดีครับ ผมอาจารย์พรชัยพรหมโสรสเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านโลจิสติกส์สำหรับวันนี้เราจะมาให้ความรู้ในเรื่องการบริหารการจัดการโลจิสติกส์และซัพพลายเชนนะครับด้วยเทคนิคการพยากรณ์สินค้า ในเรื่องของความเป็นมาเป็นไปในส่วนของเทคนิคการพยากรณ์สินค้า หรือว่าการแข่งขันนะครับ การพยากรณ์สินค้าและการวางแผน ระดับของการพยากรณ์สินค้า ขั้นตอนการพยากรณ์สินค้ามีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็เทคนิคการพยากรณ์สินค้า รูปแบบการพยากรณ์สินค้า แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นในเรื่องของสรุปนะครับในเรื่องของการเลือกใช้เทคนิคการพยากรณ์สินค้า จะเห็นว่าในสถานการณ์ปัจจุบันนะครับมีการแข่งขันทางด้านราคาขายค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็ในเรื่องของต้นทุนสินค้าไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการจัดเก็บวัตถุดิบ การจัดเก็บสินค้าสำเร็จรูปหรือว่าการเก็บสินค้าระหว่างกระบวนการ แล้วก็ทำการจัดส่งให้กับลูกค้าเนี่ยทุกอย่างล้วนมีต้นทุนนะครับ ยิ่งสถานประกอบการรายใดที่มีการจัดเก็บสินค้าคงคลังที่ปริมาณที่สูงมากเนี่ยหมายความว่าจะมีปัญหาในส่วนของการ turnover นะครับหรือว่า ในส่วนของ cash flow ตามมาด้วยนะครับ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยการจัดการบริหารจัดการด้านโลจิสติกส์และซัพพลายเชน ด้วยเทคนิคการพยากรณ์สินค้า ก็เป็นเครื่องมือตัวหนึ่งในเรื่องของการกำหนดสินค้าคงคลังให้เหมาะสม การกำหนดปริมาณการสั่งซื้อให้เหมาะสม เพื่อทำการจัดส่งสินค้าให้ได้ตามเวลา และก็ได้ตามคุณภาพที่ลูกค้าต้องการนะครับสำหรับในวันนี้เองนะครับ เราจะนำเสนอในส่วนของการพยากรณ์สินค้าและการวางแผนนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ซึ่ง โดยกระบวนการโซ่ supply chain นะครับ ก็จะมีในส่วนของอธิบายหลักๆ ก็จะเป็นในส่วนของ internal supply chain ก็คือโซ่อุปทานภายในองค์กรนะครับ แล้วก็ supply chain plan นะครับ หรือว่าการวางแผนการผลิตในกระบวนการ supply chain แล้วก็เป้าหมายการพยากรณ์นะครับ สุดท้ายก็จะเป็นในเรื่องของระดับความสำคัญของการพยากรณ์นะครับ ว่ามีอะไรบ้างก็จะกล่าวในลำดับถัดไปนะครับ มาดูในส่วนของห่วงโซ่อุปทานมีอะไรบ้างนะครับ จะเห็นว่าการที่จะได้สินค้าในหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับ มีกระบวนการมากมายนะครับ เริ่มตั้งแต่เราสั่งซื้อวัตถุดิบมานะครับ แล้วก็มีการขนส่งเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็มาเข้าคลังเก็บวัตถุดิบนะครับ จากนั้นก็เข้าสู่กระบวนการผลิต แล้วก็ขนส่งไปเข้าคลังสินค้า หรือว่าศูนย์กระจายสินค้า แล้วก็ทำการจัดส่งให้กับทางลูกค้านะครับ ซึ่งทุกอย่างนี้ล้วนเป็นโซ่อุปทานและก็ supply chain นะครับ ซึ่งทุกอย่างล้วนมีต้นทุนเกิดขึ้นนะครับ อันนี้คือเป็นสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องวิเคราะห์ แล้วก็ทำการปรับปรุงเพื่อลดต้นทุนนะครับ ให้สามารถแข่งกับคู่แข่งได้นะครับ มาดูนะครับ ถ้าในส่วนของ internal supply chain หลักๆก็จะเป็นกระบวนการจัดซื้อนะครับ แล้วก็กระบวนการผลิต อย่างเช่น ในส่วนของการจัดซื้อจัดหาเนี่ยหมายความว่าการสั่งซื้อสินค้าวัตถุดิบนี่ต้องมีความเหมาะสม ต้องคุ้มทุน สามารถที่จะกำหนดในเรื่องของราคาต้นทุนที่เราจะซื้อ แล้วก็สามารถที่จะขายได้มีกำไรนะครับ แล้วก็ในส่วนของการผลิต เราก็จะมีการผลิตให้เหมาะสมตามความต้องการของลูกค้า แล้วก็ตอบสนองได้ตามเวลานะครับ แล้วก็กระจายสินค้าได้ตามเวลา ซึ่งในการวางแผน supply chain นะครับ เราจะต้องมีเทคนิคในส่วนของการวางแผน supply chain ให้สอดคล้องกับความต้องการของลูกค้า หรือเรียกง่ายๆว่า demand เท่ากับ supply ซึ่งทำยังไงให้ demand เท่ากับ supply นั่นหมายความว่าการวางแผนก็ต้องมีบทบาทสำคัญในเรื่องของกำหนดจุดสั่งซื้อนะครับ แล้วก็กำหนดจุดวางแผนให้เหมาะสม เพื่อส่งให้กับทางลูกค้าให้มันสมดุลกันนะครับ ซึ่งเป้าหมายหลักของการพยากรณ์ เรามีวัตถุประสงค์เพื่อวิเคราะห์ในส่วนของข้อมูลเพื่อกำหนดในส่วนของ การสั่งซื้อวัตถุดิบให้มีความเหมาะสม หรือว่าการวางแผนในอนาคตว่าเราจะเดินไปในทิศทางแบบไหนนะครับ โดยเราต้องกำหนดให้เหมาะสมนะครับ แล้วก็ทำการตัดสินใจนะครับ ว่าเราจะกำหนดปริมาณสินค้าคงคลังอย่างไรบ้างนะครับ เพื่อให้สามารถส่งให้กับทางลูกค้าได้ตามเวลาที่ต้องการนะครับ โดยเป้าหมายหลักๆของการพยากรณ์ก็คือช่วยในการตัดสินใจเกี่ยวกับการขยายธุรกิจนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะระยะยาวนะครับ ระยะสั้นก็คือเป็นในส่วนของการวางแผนการผลิตให้เหมาะสมแล้วก็ส่งได้ตามเวลาที่ต้องการนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเรามีเทคนิคการพยากรณ์ที่เหมาะสมเนี่ยเราสามารถที่จะประยุกต์ใช้ในส่วนของกระบวนการภายในนะครับ ให้สอดคล้องกับความต้องการของลูกค้า แล้วก็ สามารถที่ประหยัดในส่วนของต้นทุนการจัดเก็บสินค้าคงคลังในแต่ละพื้นที่นั่นเองนะครับ โดยความสำคัญของการพยากรณ์นะครับแบ่งเป็นหลักๆ ดังนี้ก็คือในส่วนของการพยากรณ์ในเชิงธุรกิจ ก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นการพยากรณ์เชิงระยะยาว ก็คือเพื่อกำหนดในส่วนของผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ ๆ เข้ามานะครับ อันที่ 2 ก็จะเป็นในส่วนของการพยากรณ์นะครับ ก็จะมีสาระสำคัญก็คือเพื่อไว้ในการแข่งขันหรือกำหนดทิศทางทางธุรกิจนะครับ อันสุดท้ายในส่วนของการพยากรณ์จะเห็นว่าในปัจจุบันเนี่ย ในส่วนของสถานประกอบการเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยก็คือต้องการให้ซัพพลายเออร์หรือว่าการสั่งซื้อวัตถุดิบนี่ได้ราคาที่ต้นทุนที่ต่ำนะครับ อันนี้ก็เป็นหัวใจสำคัญในส่วนของเทคนิคด้านการพยากรณ์สินค้านะครับ ที่เราจะต้องพยากรณ์ให้มีความแม่นยำนั่นเอง การพยากรณ์ ในส่วนของสินค้า เราจะมีการนำข้อมูลในอดีตนะครับ มาทำการวิเคราะห์จะเกี่ยวข้องกับหน่วยงานต่างๆ มากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานการขาย หน่วยงานวางแผนการผลิต หน่วยงานจัดส่งนะครับ หรือว่าทั้งทางด้านหน่วยงานบัญชีนะครับ และก็โดยเฉพาะหน่วยงานฝ่ายบริหารนะครับ ที่จะต้องมองไปข้างหน้า แล้วก็กำหนดกลยุทธ์ให้กับองค์กรก้าวต่อไปนะครับ ในส่วนของการวางแผนนะครับ เราจะต้องเริ่มต้นด้วยการ จัดเก็บข้อมูลรวบรวมข้อมูลนะครับ ของอดีตเพื่อมาทำการวิเคราะห์โดยใช้หลักการทางสถิตินะครับ แล้วก็ ต้องมีการวิเคราะห์ร่วมกันทุกหน่วยงานนะครับ เพื่อทำการ วิเคราะห์ข้อมูล ในอดีตให้มีความแม่นยำมากขึ้น หรือในส่วนของการจัดการการพยากรณ์นะครับ เราจะต้อง มีการบันทึกหรือว่าจุดที่มันผิดปกติ มาทำการวิเคราะห์ในอนาคตว่ามันมีโอกาสเกิดขึ้นซ้ำหรือไม่นะครับ เพื่อมาทำการวิเคราะห์ได้แม่นยำมากขึ้นนะครับ สุดท้ายก็คือเราก็จะต้องทำการตรวจสอบข้อมูลนะครับ ให้มีความแม่นยำเพื่อกำหนดใช้หรือว่ากำหนดเป็นนโยบายขององค์กรต่อไปนะครับ ระดับของการพยากรณ์สินค้านะครับ แยกออกได้ 3 ส่วนหลักๆ ก็คือระดับการวางแผนทางธุรกิจนะครับ อันที่ 2 ก็คือระดับกลางก็คือระดับการวางแผนการสั่งซื้อวัตถุดิบ การสั่งซื้อสินค้านะครับ แล้วก็ระดับสั้นนะครับ หรือว่าระยะสั้นเนี่ยก็คือการวางแผนการผลิต การวางแผนสั่งซื้อเป็นรายเดือนนะครับ เพื่อ ผลิตสินค้าให้กับลูกค้าตามเวลาในแต่ละเดือนนะครับ ในส่วนของ supply chain หลักๆนะครับ โดยทั่วไปของทางธุรกิจนะครับ ก็จะมีในส่วนของข้อมูลที่เข้ามาเขาเรียกว่า Input นะครับ แล้วก็เข้าสู่กระบวนการหรือว่า process แล้วก็ออกไปเป็น output นะครับ ก็คือเป็นสินค้านะครับ ก็คือจะเป็นหลักการง่ายๆนะครับ แต่ว่าในส่วนของ Input Process แล้วก็ Output ก็จะมีกิจกรรม Logistics และ Supply Chain เกิดขึ้นนะครับ อันนี้เองก็เป็นตัวสะท้อนให้เกิดต้นทุนนะครับ หรือว่าเกิดต้นทุนเพิ่มขึ้นมาในแต่ละกระบวนการนะครับ ก็เลยเป็นปัจจัยหนึ่งที่เราจะต้องมาทำการวิเคราะห์นะครับ ในส่วนของการพยากรณ์สินค้าให้เหมาะสมเพื่อมากำหนดใช้ในแต่ละกิจกรรมของ Supply Chain นะครับ โดยขั้นตอนการพยากรณ์สินค้ามีหลักๆ 8 ขั้นตอนนะครับ โดยเริ่มตั้งแต่ในส่วนของการกำหนดลักษณะ การพยากรณ์ การเลือกตัวสินค้าให้เหมาะสม หรือว่าการเลือกการบริการที่จะทำการพยากรณ์ แล้วก็การกำหนดระยะเวลาที่จะทำการพยากรณ์นะครับ อันต่อมาก็จะเป็นในส่วนของการเลือกตัวแบบการพยากรณ์ให้เหมาะสมนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะทำการรวบรวมข้อมูลประมวลผลนะครับ โดยในเชิงตัวเลขนะครับ แล้วก็ทำการวิเคราะห์นะครับ แล้วก็เลือกตัวพยากรณ์นะครับ ให้เหมาะสมจากนั้นก็จะทำการวิเคราะห์ ตัว พยากรณ์นั่นเองนะครับ ลักษณะการพยากรณ์ที่ดีนะครับ เรามาดูในส่วนของการพยากรณ์ที่เหมาะสมเนี่ยส่วนใหญ่ ในอุตสาหกรรมเนี่ยในเรื่องของการพยากรณ์เนี่ยเป็นจุดอ่อนมากนะครับในปัจจุบันนี้ส่งผลให้เกิดสินค้าคงคลังที่มีมูลค่าสูงนะครับ แล้วก็เกิดการสั่งซื้อวัตถุดิบที่มีมูลค่าสูง ส่งผลให้สินค้าคงคลังเนี่ยต้องใช้พื้นที่ในปริมาณเยอะนะครับ ในส่วนของเทคนิคที่เหมาะสมนะครับ เราจะใช้หลักการความคลาดเคลื่อนน้อยนะครับ เป็นตัวตัดสินหรือว่าเป็นตัวเลือกโมเดลนะครับ ในการเลือกใช้ ในการพยากรณ์สินค้าแต่ละชนิดนะครับ แล้วก็ในส่วนของการกำหนดการพยากรณ์เนี่ยเราสามารถกำหนดได้ทั้งในตัวปริมาณหรือว่าจำนวน ตัวเงินนะครับ อันนี้เราก็สามารถเลือกใช้ได้เช่นกันนะครับ ในส่วนของเทคนิคการพยากรณ์นะครับ ก็จะมีหลายตัวด้วยกันนะครับ เราแบ่งเป็นสองแบบก็คือเทคนิคการพยากรณ์ด้าน เชิงปริมาณ และก็เทคนิคการพยากรณ์ด้านเชิงคุณภาพนะครับ มาดูในส่วนของเชิงคุณภาพก่อน เชิงคุณภาพเนี่ยก็คือจะชี้เป็นลักษณะเป็นตัวเลขไม่ได้ แต่จะเป็นลักษณะคล้ายกับอาศัยผู้เชี่ยวชาญนะครับ เป็นตัวตัดสินใจหรือว่า ในส่วนของทฤษฎีหรือว่างานวิจัยต่างๆ มาใช้ในการวิเคราะห์ แล้วก็พิจารณาในด้านการลงทุนนะครับ จะไม่สามารถเป็นบอกเป็นลักษณะเชิงตัวเลขได้นะครับ อันนี้ก็จะไม่ขอแนะนำตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะเป็น Product ใหม่ๆ แล้วมีการ develop นะครับ ส่วนใหญ่จะใช้วิธีการนี้นะครับ เพราะว่าจะไม่มีข้อมูลในอดีตนะครับ มาทำการตัดสินใจหรือว่าเลือกตัวโมเดลนะครับ ในส่วนของเชิงคุณภาพนะครับ ก็จะเป็นลักษณะ time series นะครับ ก็คือเป็นลักษณะมองในส่วนของเชิงเส้นตรงนะครับ ในส่วนของลักษณะที่แสดงถึงข้อผิดพลาดจากการพยากรณ์นะครับ ถ้าเราพยากรณ์ผิดพลาด ก็จะส่งผลให้ในส่วนของ ปริมาณ Inventory หรือว่าสินค้าคงคลังเนี่ยมีปริมาณสูงอย่างที่แจ้งมาข้างต้นนะครับ การสั่งซื้อวัตถุดิบ มีปริมาณสูงเกิดพื้นที่ในการจัดเก็บสูง เกิดต้นทุนที่ปริมาณสูงนะครับ แล้วก็ในส่วนของ เกิดการวางแผนการผลิตที่ผิดพลาดนะครับ ก็จะส่งผลในส่วนของเกิดต้นทุนนะครับ ที่สูงขึ้นตามไปด้วยนะครับแล้วก็ส่งผลให้บริษัทเนี่ยขาดทุนนะครับในส่วนของวิธีการพยากรณ์นะครับ ก็จะมีหลักๆด้วยกันนะครับก็คือในส่วนของการพยากรณ์โดยใช้หลักการง่ายๆนะครับก็จะมีอยู่ หลักๆดังนี้นะครับก็คือในส่วนของพิจารณาในส่วนของแนวโน้มนะครับ พิจารณาในส่วนของวัฏจักรแล้วก็พิจารณาในส่วนของฤดูกาลเข้ามาด้วยแล้วก็เหตุการณ์ที่ผิดปกตินะครับซึ่งโดยรวมแล้วนะครับอันนี้ ในแต่ละกลุ่มอุตสาหกรรมเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันไปนะครับอย่างเช่นในส่วนอุตสาหกรรม สิ่งทอเนี่ย ก็จะเป็นในส่วนของตามฤดูกาลไม่ว่าจะเป็นอย่างเสื้อกันหนาว นะครับก็จะเป็นในส่วนของฤดูกาลพอถึงหน้าหนาวเสื้อก็จะขายดีนะครับรูปแบบของการพยากรณ์นะครับอย่างที่แจ้งก็คือหลักๆนะครับก็คือแบบเทรนด์ แบบเทรนด์ก็คือแนวโน้มนะครับหลักๆง่ายๆก็คือ แนวโน้มก็คือแนวโน้มธุรกิจของเราหรือว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมีแนวโน้มที่จะขายดีหรือไม่หรือว่ามีแนวโน้มลงหรือไม่แล้วก็อันที่สองในส่วนของ แบบฤดูกาลนะครับแบบฤดูกาลเนี่ยจะเกิดเป็นแบบไซเคิลนะครับก็มีนะครับหรือว่าแบบฤดูกาลก็มีซึ่งเราจะต้องกำหนดให้เหมาะสม เพราะว่าในส่วนของสินค้าคงคลังในแต่ช่วงเวลาเนี่ยเราจะต้องปรับให้สอดคล้องกับความต้องการของลูกค้า นะครับ อันสุดท้ายก็จะเป็นแบบในส่วนของผสมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบไซเคิลหรือว่าแบบฤดูกาลเนี่ยมันก็จะผสมกัน เราก็จะต้องมีเทคนิคในเรื่องของการพยากรณ์ให้สอดคล้องกับเทรนด์ของแต่ละผลิตภัณฑ์สินค้านะครับรูปแบบการพยากรณ์ แบ่งได้หลักๆนะครับ3วิธีด้วยกันก็คือในส่วนของการพยากรณ์แบบง่ายนะครับแล้วก็การพยากรณ์แบบ moving average หรือว่าแบบเคลื่อนที่นะครับแล้วก็อันสุดท้ายก็คือการพยากรณ์แบบ exponential smoothing นะครับ มาดูในส่วนของการพยากรณ์ทั้ง3แบบมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับมาดูอันแรกก่อนนะครับการพยากรณ์อย่างง่ายเนี่ยสมมุติว่าซื้อสินค้าแล้วเอาไปขายในเดือนที่ผ่านมา30 ชิ้น นั่นหมายความว่าในอนาคตเนี่ยเราก็จะขายได้30 ชิ้นเช่นกันซึ่งอันนี้ไม่แนะนำนะครับให้เลือกใช้การพยากรณ์แบบนี้เพราะว่า อาจจะส่งผลให้เกิดต้นทุนสูงนะครับอันต่อมาก็จะเป็นในส่วนของการหาค่าเฉลี่ย เคลื่อนที่หรือว่า moving average นะครับ ก็คือการหาค่าเฉลี่ยของแต่ละเดือนนะครับ เพื่อ กำหนดทิศทางในแต่ละเดือนถัดไปเนี่ยว่าเฉลี่ยแล้วจะมีความต้องการเท่าไหร่กันแน่นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นการกำหนดไม่ว่าจะ moving average แบบ 3 เดือน moving average แบบ 5 เดือน หรือว่าบางที่ก็จะ moving average แบบ 6 เดือนเป็นต้นนะครับ ซึ่ง ก็จะสามารถ กำหนดให้เรา ว่าเราจะเลือกใช้ ค่าเฉลี่ยแบบระยะ 3 เดือน 6 เดือนหรือ 5 เดือนแบบไหนที่เหมาะสม ซึ่ง เราจะพิจารณาได้จากในส่วนของค่าความคลาดเคลื่อน ซึ่งโดยหลักแล้วค่าความคลาดเคลื่อนยิ่งน้อยเนี่ยยิ่งดีจะทำให้เรากำหนดในส่วนของการประมาณการที่มีความแม่นยำมากขึ้นนะครับ มาดูตัวอย่างนะครับในส่วนของ moving average แบบ 3 เดือนนะครับ จะเห็นว่าความคลาดเคลื่อนเนี่ยจะมีการขยับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับในระยะ 3 เดือน แต่ว่าตัวที่จะทำการตัดสินใจนะครับ เราจะเลือกใช้ในส่วนของสูตร MAPE นะครับ หรือว่า Mean Average Percentage Error นะครับ ซึ่งจะเป็นตัว Percent Error นะครับ เพื่อทำการเลือกใช้โมเดลที่เหมาะสมได้นะครับ อันถัดมาก็คือ เป็นการกำหนดค่าถ่วงน้ำหนักนะครับ เพิ่มเข้าไปให้ในแต่ละเดือนเนี่ย มีความแม่นยำมากขึ้นจาก moving average แบบ 3 เดือนแบบธรรมดานะครับ เราจะกำหนดน้ำหนักของแต่ละเดือนให้เหมาะสมนะครับ ให้สอดคล้องกับ แนวโน้มหรือว่า cycle หรือว่าแบบ season นะครับ ตัวอย่างนะครับ จะเห็นว่ามีการกำหนด ถ่วงน้ำหนักนะครับ ในแต่ละเดือนนะครับ ให้เหมาะสมนะครับ แล้วก็มาทำการคำนวณค่า average นะครับของแต่ละเดือนนะครับ อันนี้ก็จะขยับไปเรื่อยๆนะครับ ข้อดีของ moving average แบบเคลื่อนที่นะครับ ตัวนี้ก็จะสามารถทำให้เรากำหนดทิศทางนะครับ ในส่วนของ การพยากรณ์สินค้าได้มีความแม่นยำมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ อันสุดท้ายนะครับ ในส่วนของ การพยากรณ์แบบ exponential smoothing นะครับ ตัวนี้ จะเป็นหลักการโดยใช้หลักการทางสถิติมาใช้ในการคำนวณนะครับ ซึ่ง ตัวนี้ต้องแนะนำว่าเป็นส่วนที่สำคัญมากนะครับ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยมันมีค่าความแปรปรวนค่อนข้างสูงนะครับ แล้วเราก็จะใช้หลักการนี้นะครับ ในการเลือกตัวพยากรณ์นั่นเองนะครับ จะเห็นว่าตัวนี้จะมีหลักการโดยทางสถิตินะครับ เราจะใช้หลักการความคลาดเคลื่อนของการพยากรณ์นะครับ โดยทางสถิติ คือตัวแปรที่สำคัญก็คือ mean square error นะครับ หรือว่า MAPE หรือว่า Mean Average Percentage Error นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นสิ่งสำคัญในการตัดสินใจนะครับ ในการเลือกตัวแปรหรือว่าเลือกตัวโมเดลที่สำคัญในการเลือกใช้นะครับ หลักการง่ายๆก็คือ MAPE ยิ่งต่ำยิ่งดีนะครับ มาดูกรณีศึกษานะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างการพยากรณ์เพื่อลดปริมาณสินค้าคงคลังนะครับ ให้สอดคล้องกับความต้องการของลูกค้า อันนี้มีสถานประกอบการรายหนึ่งนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ก็คือมันสำปะหลังนะครับ อันนี้จากอดีตที่ผ่านมาเนี่ยก็คือไม่มีการพยากรณ์นะครับ ก็คือรอคำสั่งซื้ออย่างเดียวนะครับทำให้เรามีการจัดเก็บสินค้าคงคลัง ไม่สอดคล้องกับความต้องการของลูกค้านะครับทำให้เกิดต้นทุนที่สูงนะครับ เราจึงใช้หลักการ พยากรณ์นะครับ โดยพิจารณาจาก MAPE นะครับ มาดูการสั่งซื้อ จากอดีตนะครับ เพื่อกำหนดทิศทางในอนาคตนะครับ จะเห็นว่ากราฟเนี่ยมีทิศทางที่ลง นั่นหมายความว่า มันสำปะหลังเนี่ยมีโอกาสที่จะขาย ในอนาคตเนี่ยที่ลดลงนะครับ ซึ่งจะเห็นว่า จากการวิเคราะห์เนี่ยก็คือ มีการแข่งขันค่อนข้างสูงนะครับ ก็คือจากสถานประกอบการรายนี้เนี่ยก็คือต้องไปแข่งกับประเทศเวียดนาม หรือว่าประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยทำให้เราขายได้ปริมาณที่ลดลงนะครับ ในส่วนของเทคนิคด้านการพยากรณ์นะครับ หลักๆก็คือเราคำนวณหรือว่าคำนึงในส่วนของข้อมูลในอดีตให้เหมาะสมนะครับ แล้วก็มาทำการรวบรวมนะครับ รวบรวมข้อมูลทำการวิเคราะห์นะครับ แล้วก็เลือกโมเดลให้สอดคล้อง กับธุรกิจแต่ละประเภทนะครับ แล้วก็ทำการตัดสินใจนะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นในการพยากรณ์ความต้องการของลูกค้าเนี่ยก็คือในส่วนของฤดูกาลมีการขายที่สั้นทำให้ทำการเก็บข้อมูลได้ค่อนข้างยาก แล้วก็ระดับความไม่แน่นอนก็คือความแปรปรวนหรือว่าปัจจัยภายนอกที่เกิดขึ้นเนี่ยส่งผลให้เราพยากรณ์ผิดพลาดได้สูงนะครับ หรือว่าขาดข้อมูลนะครับในอดีต แล้วก็ในส่วนของผู้มีโอกาสเป็นลูกค้าเนี่ยจำนวนมาก แต่ว่าเราไม่สามารถที่จะดึงข้อมูลในตลาดมาทำการวิเคราะห์ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของความหลากหลายของลูกค้าที่มีความต้องการแตกต่างกันไปนะครับ แล้วก็ความต้องการที่ลดลง แล้วก็อันสุดท้ายก็คือในส่วนของความต้องการของลูกค้าเนี่ยมีความแตกต่างกันไปนะครับ อันนี้เราก็ต้องวิเคราะห์ให้ถูกจุด แล้วก็วิเคราะห์ให้เหมาะสมกับลูกค้าแต่ละกลุ่มด้วยนะครับ ซึ่งสรุปได้ว่าการพยากรณ์นะครับ หรือว่าเทคนิคการพยากรณ์สินค้าเนี่ยของเรานะครับมีหลักๆก็คือการพยากรณ์อย่างง่าย แล้วก็การพยากรณ์แบบถ่วงน้ำหนัก แล้วก็อันสุดท้ายการพยากรณ์แบบ exponential ซึ่งใช้หลักการสถิติ อันนี้ต้องขอแนะนำว่าให้ใช้หลักการ exponential smoothing นะครับ ซึ่งจะมีความแม่นยำกว่า ก็สุดท้ายนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับ ในส่วนของกองโลจิสติกส์กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนะครับ ที่ ที่ให้ความรู้ในส่วนของ PowerPoint ตรงนี้เพื่อเอา ไปใช้ในส่วนของในอนาคตนะครับ